สวัสดีทุกคน วันนี้อากาศแจ่มใสมากๆเลยนะ แม่กำลังจะพาติมและเพื่อนแม่กับพี่ๆนิสิตไปบริจาคของที่บ้านป้าเจียม ก่อนไปแม่พามาแวะรับพี่นิต้ากับพี่เนเน่ที่บ้าน เราแวะคาเฟ่กันเล็กน้อยเพื่อซื้อเครื่องดื่ม แล้วก็ขนมไปกินระหว่างทางที่จะเดินทางไปบ้านป้าเจียมนะ อยากจะบอกว่าร้านเดอะคีที่เราไปแวะอะครัวซองแฮมชีสกับขนมปังกระเทียมอร่อยมาก แต่ติมไม่ได้กินนะ เพราะว่าติมกินนี่ <laughs> เหมือนเดิม เราก็เดินทางกันต่อแหละ แต่เหมือนแม่จะหลงทางเล็กน้อย แต่สุดท้ายนะ เราก็ไปถึงบ้านป้าเจียมกันจนได้ บ้านป้าเจียมอ่ะ มีพี่ๆตัวใหญ่ๆเยอะเลยนะ เขาออกมาต้อนรับพวกเรา อืม พี่เนเน่กับพี่นิต้าดูจะกลัวอยู่เล็กน้อย สักพักหนึ่งป้าเจียมก็ออกมาพร้อมกับพี่อีกหลายตัวเลย บางตัวก็ผอมมากเลยนะ ยังไงซะถ้าใครมีโอกาสนะ มาบริจาคกันที่บ้านป้าเจียมกันจะได้ช่วยพี่ๆหมาหมาแม่แมวนะ ให้มีอาหารกิน โปรเจกต์เนี้ยแม่ทำกระเป๋าผ้าลายไอติม แล้วก็ขาย อืม ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ช่วยกันซื้อช่วยกันอุดหนุนทำให้วันเนี้ยพวกเราได้มีโอกาสเอาข้าวและอาหาร เงินมาบริจาคให้กับบ้านป้าเจียมนะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยที่มากันวันนี้ เอาไว้โอกาสหน้าไอติมจะชวนทุกคนมาทำบุญกันอีกนะ ทุกคนเดินทางกลับกันปลอดภัยนะ บ๊ายบายจ้า